จังหวัดอุดรธานีร่วมกับกองทัพอากาศ ร่วมฝึกซ้อมการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานประสบภัยประจำปี 2567 ที่หอประชุมกองบินที่ 23 นายณัฐพงษ์คำวงปินรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ร่วมการฝึกซ้อมการค้นหาและช่วยชีวิตอากาศยานประสบภัยประจำปี 2567 โดยมีพลอากาศเอกวรกิจมุกศรีผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมการปฏิบัติทางอากาศ ในฐานะประธานอนุกรรมการฝึกซ้อม และผู้อำนวยการฝึกซ้อมการค้นหา และช่วยเหลืออากาศยานประสบภัยประจำปี 2567 SAREX 2024 เป็นประธานเปิดการฝึกในครั้งนี้ ซึ่งความมุ่งหมายคือการดำเนินการฝึกซ้อมให้ใกล้เคียงสถานการณ์จริง เพื่อทดสอบแผนการปฏิบัติงานระบบการค้นหาและช่วยเหลือ พร้อมทั้งอุปกรณ์ที่มีใช้ในหน่วยงานราชการต่างๆ ซึ่งในปัจจุบันให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด อีกทั้งเป็นการเผยแพร่ความรู้ด้านการค้นหา และช่วยเหลืออากาศยานประสบภัยให้แก่ประชาชนผู้ที่สนใจด้วย ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 30 กรกฎาคมถึง 2 สิงหาคมนี้ โดยในวันที่ 2 ของการจัดกิจกรรม จะมีการจำลองสถานการณ์เหตุการณ์ โดยสมมุติเหตุการณ์เครื่องบินเกิดประสบอุบัติเหตุทางอากาศในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อเป็นกรณีศึกษา โดยมีหน่วยงานภาคีเครือข่าย ที่เกี่ยวข้องกับการค้นหาและช่วยชีวิต ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมฝึกซ้อมจำนวนกว่า 300 คน
ชี้ขาดนะครับขอให้ยึดตามนั้นเพื่อให้เป็น
เขาจะ ติดต่อทอหรือจังหวัด แถวบริเวณที่เส้นทางบินที่นั่นบิน
ในส่วนของสคชตอนนี้ครับได้รับการ confirm ว่า
เพื่อขอความร่วมมือประมาณนี้ครับ
เราก็จะเริ่มตรงตามเวลา
ภาพรวมมันเป็นอย่างนี้ก่อนครับ
นั่งประจำที่นะครับในส่วนของผู้เข้ารับการฝึกเองนะครับก็ขออนุญาตให้นั่งประจำที่โต๊ะเท่านั้นนะครับ
อันที่สองก็คือการค้นหา นั่นหมายถึงว่าถ้ามีการ ถ้าไปถึง distress phase แล้วเนี่ย
จะไม่มีการ เดินไปเดินมาแต่อย่างใดนะครับ
ประสบภัยแน่นอนเนี่ย
ก็